สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ หลังจากห่างหายไปกันโดนนะครับ บ่ได้พบพ้อกันโดนแล้วนะครับ ผมก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ป๋องแป๋งฟาร์ม Channel วันนี้นะครับ เราจะมาทำยำ นี่ครับ ยำทะเลนะครับ มีกุ้ง มีปลาหมึกนะครับ มีกุ้ง มีปลาหมึกหลายๆ นะพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำราดกันนะครับ น้ำราดกัน วันนี้ก็นี่ครับ ผมใช้เป็นเครื่องปั่นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปทำนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนไผนะครับ นี่ครับ กระเทียมนะครับ กับรากผักชีนะครับ แล้วก็มีน้ำบักนาวนะครับ น้ำตาลนะครับ บักพริกนะครับ ผงชูรสนะครับ น้ำปลา เกลือนะครับ แล้วก็นี่ครับ ถั่วตัดนะครับ ใส่ลงไปนำกันนะครับ หวานๆ มันๆ รับรองว่าแซ่บๆ แน่นอนเลยพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมกับรากผักชีไปก่อนนะครับ นี่ครับ กระเทียมกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 กลีบครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ปึ๊บ ลงไป จากนั้นนะครับ เราก็ใส่บักพริกลงไปครับ นี่บักพริก พริกความเผ็ดตามใจชอบครับ ปื๊ดลงไปนะครับ หลายเลย วันนี้ผมก็จะปั่นเยอะหน่อยนะครับ น้ำบักนาวครับ น้ำบักนาวนะครับ นี่ช้อนโต๊ะ เราใส่ไปสักประมาณ 6 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอา วันนี้พี่น้อง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเรียบร้อยนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำปลา นี่ครับ น้ำปลา เราก็ใส่ไปที่ 6 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ เรียบร้อยนะครับ ชูรสครับ แป้งมหัศจรรย์นิดหน่อย น้ำตาลครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ เกลือนะครับ นิดหน่อยครับ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วตัดลงไปแล้วนะครับ นี่ ใส่ไปสองซองครับ ปิดฝาครับ นี่ครับ ปั่นเลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ ปั่นเลย นี่ครับ น้ำจิ้มของเราเสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ เลยครับ นี่ ถ้าผู้ใดมักความละเอียดนะครับ แต่ถ้าผู้ใดบ่มักละเอียดนะครับ มักหยาบๆ สักหน่อย โคกหินครับ ดีคือกันครับ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ จัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราลงไปนะครับ สมเชา นี่ครับ อย่างนี้เลย ใหญ่ทั่วพี่น้อง โอ้ย รับประกันความอร่อยนะครับ มื้อนี้ เพื่อความสวยงามครับ วางลงไป นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อย นี่เห็นเนาะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บแน่นอนมื้อนี้ครับ ผักหลายๆ ครับ กินกับนะครับ มื้อนี้ นี่มีฮอดข้าวเหนียวครับ ขาดบ่ได้แม่นข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ได้เนาะ มาพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันครับ นี่ครับ ไป คุยข้าวเหนียวผมแท้พี่น้องเข้ากันแล้ว แต่มันต้องเข้ากันครับ ผมว่า เพราะว่าเฮามากินข้าวเหนียว ง่ายๆ เลย นี่ครับ กุ้งนะครับ หมึก เนี่ย กับน้ำจิ้ม หอมป้อม นี่ครับ แซ่บ หอมบักนาวนะครับ เพราะว่าบักนาวผมคั้นใหม่ๆ นะครับ มันจะให้ความหอม ถั่วตัดนะครับ มันๆ เลยครับ พริกนะครับ พริกเขียวพริกแดงผม มีความเผ็ดพอดีพอดี ตามใจเฮามักเลยเนาะพี่น้อง ความเผ็ด นัวๆ นิดนึง แซ่บคักพี่น้อง ช้อนซด ตักกุ้งเข้าไปครับ นี่กุ้ง ปลาหมึกใส่ครับ เส้นนิดนึง นี่ครับ ห่อเมี่ยงพี่น้อง นี่ มะระขี้นกครับ ใส่เข้าไปด้วยกันเลย ไปครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเห็นบ่ นี่ครับ ไปครับ ลงโตขนาดพี่น้อง ละมุนลิ้น เบิ่งสลัดกรอบๆ พี่น้องมาเลย ใบหอมป้อมนะครับ วางลงไปครับ เหมือนเดิมครับ ตักกุ้งลงไป ตักหมึกลงไปครับ เส้นนำข้างใน มะระขี้นกคือเก่าครับ ยัดเข้าไป ห่อๆ จักหน่อยพี่น้อง มาพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันกินข้าวกินปลานะครับ จัดคำใหญ่ๆ ของผมนะครับ สะใจ แซ่บๆ แน่นอน แซ่บ แซ่บพี่น้อง เหงื่อแตกพลั่กๆ เผ็ดจัดๆ อีหลี กับแกล้มก็ได้นะครับ กับข้าวก็ได้ ปานแป๊ะซะปีใหม่ว่ะ ทีเด็ด ครับ แซ่บนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบปะกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าพี่น้องอยากกินเมนูเดียวกันกับผมนะครับ ดูขั้นตอนที่ผมทำนะครับ รับรองว่าแซ่บๆ คือกันกับผมเฮ็ดแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ